สวัสดีครับผมบูครับตอนช่อง otaku_blue ครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแนะนำ light novel และอนิเมะแนวเกมแฟนตาซีและ comedy นั่นก็คือน้องโล่สายแทงค์แกร่งเกินร้อยครับผม หรือชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือผมเอาสั้นๆมานะก็คือ bofuri ครับผมเดี๋ยวชื่อเต็มจะขึ้นให้นะครับ ซึ่ง เรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนนะครับผมนะ หรือที่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่าน้องโล่นะครับผม ซึ่ง ลิขสิทธิ์ของ light novel เป็นของ Phoenix นะครับผมปัจจุบันที่วางขายแล้วมีทั้งหมด 11 เล่ม นะครับผมราคาปกอยู่ที่ 265 บาทถึง 295 บาท นะครับ ผู้แต่งเรื่องนะครับผมเป็นของยูมิคังภาพเป็นของโคอินแล้วก็ ผู้แปลภาษาไทยเป็นพัน